สวัสดีครับ โอไฮโอโกไซมัสวันนี้จะมารีวิว หนัง Netflix นะครับ หรือซีรีส์ Netflix นะครับ เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นบ้างนะครับ ปกติเราก็จะดูทั้งซีรีส์หลาย ๆ ชาตินะครับ ผสมกันนะครับ <coughs> ก่อนหน้านี้นะครับจะไปหลงอยู่ในอำนาจอ่อนของฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่อยู่ประมาณสัก 3-4 เรื่องนะครับ ตอนนี้หลุดพ้นออกมาแล้วนะครับ ด้วยอำนาจอ่อนของฝั่งญี่ปุ่นบ้างนะครับ <coughs> ก็จะมารีวิวเบาๆนะครับกับ ภาพยนตร์เรื่องนะฮะ Turn to me Mukai Kun นะฮะ Turn to me Mukai Kun <coughs> ชื่อภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นโคจิมุยเตโย Mukai Kun นะฮะ เป็นหนังซีรีส์นะครับ ปี 2023 ความยาว 10 ตอนเท่านั้นเองนะครับ จะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่แบบค่อนข้างมีความสุขมากนะครับ กับการชมซีรีส์ในสตรีมมิ่งนะครับ เพราะว่ามีซีรีส์ที่ถูกใจแล้วก็ดีๆเยอะมากนะครับ เยอะมากๆนะครับ ไม่แปลกใจที่คนเราจะหันไปทางสตรีมมิ่งมากกว่าจะไปทางโรงภาพยนตร์นะครับ เพราะว่ามันมีอะไรให้น่าค้นคว้า น่าค้นหา น่าค้นพบอีกมากมายนะครับ ซึ่ง มันมีความหลากหลายมากกว่าหนังในโรงภาพยนตร์ซะอีกนะฮะ Turn to me Mukai Kun เนี่ยเป็นหนังว่าด้วยชีวิตวัยทำงานร่วมสมัยนะครับ เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายผู้ชายครอบครัวผู้หญิงผู้หญิงนะฮะอาจจะไม่ใช่หนังที่จะมีแง่มุมไปทางเรื่องของ LGBTQ นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของชีวิตคู่เพราะว่าสังคมญี่ปุ่นเนี่ย มันจะ มีความเป็นญี่ปุ่น มีความเป็นจารีตมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะค่านิยม ฝังลึกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนแปลงยากนะครับ <coughs> เวลาเรามองสังคมญี่ปุ่นนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะสัมผัสกับอำนาจอ่อนของญี่ปุ่นเนี่ยเราจะมองว่า สังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมที่ค่อนข้างเย็นชาเลือดเย็นนะฮะแล้วก็ หมองหม่น ค่อนข้างแบบทึมทึมซึมซึม ไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตแต่ว่าเรานั่นคือการมองแบบ ผิวเผินนะฮะ สังคมไหนสังคมไหนนะครับก็มีผู้คนที่หลากหลายกันไป เมื่อเราดู ซอฟต์พาวเวอร์ของหลาย ๆ สัญชาติเราก็จะเริ่มสังเกตรายละเอียดของแต่ละสัญชาติได้มากขึ้นนะครับ มีคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่ติดเรื่อง acting ญี่ปุ่น และถ้ามีบทดีนะครับซีรีส์หรือว่าหนังเรื่องนั้นก็อาจจะดูสนุก ตรงนี้ผมก็เลยสงสัยว่าและ acting แบบญี่ปุ่นมันคืออะไรนะฮะ มันคือ acting แบบไหน ในความคิดของผมนะครับ จากประสบการณ์นะครับที่พอจะสัมผัสกับคนญี่ปุ่นมาบ้างนะครับ แล้วก็ได้เคยได้ไปใช้ชีวิตกับครอบครัวญี่ปุ่นบ้าง เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นบ้างนะครับ แล้วก็ได้ดูนะฮะได้เรียนภาษาได้เรียนวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มองว่าในซีรีส์ญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้มี acting แบบญี่ปุ่น ผมไม่สามารถแยกแยะออกนะครับว่า acting แบบเกาหลี acting แบบจีน <coughs> acting แบบไทย acting แบบญี่ปุ่นมันต่างกันยังไง <coughs> ตรงนี้ดูไม่ออกนะครับ เช้าๆเสียงอาจจะแหบนิดนึงนะฮะ เหตุผลที่ดู Turn to Me Mukai Kun เนี่ย หลักๆเลยนะครับ ก็ พระเอกหน้าคุ้นนะฮะอากาโซเอจินะครับเป็นพระเอกมาสไลเดอร์นะประมาณนั้นแต่ผมไม่เคยดูมาสไลเดอร์นะ ล่าสุดที่ดูผลงานของอากาโซเอจิก็คือ Pending Train นะครับรถไฟข้ามมิติอะไรนั่นน่ะเพิ่งดูเมื่อสักประมาณเดือน2เดือนที่แล้วนะครับเรื่องนั้น นางก็เป็นพระเอกนะครับแต่ว่าโดนพระรองปาดหน้าเค้กนะครับ สุดท้ายตกกระป๋องเฉยตอนจบหักมุมชิบหายยังดีที่ไม่ไปได้กับพระรองนะครับไม่งั้นคงจะฮากว่านี้นะฮะ คือญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยจะ น่าจะจีนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับจะติดเรื่อง รักร่วมเพศอยู่นะผมไม่ค่อยเห็นในหนังที่มันเกี่ยวเป็นความวายหรือว่าความที่แบบเป็น homosexual ในหนังเท่าไหร่นะครับอ่ะกลับมาที่ Turn to Me Mukai Kun ดีกว่า เป็นเรื่องของผู้ชายวัย33ที่แบบว่า เริ่ม ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วแล้วก็อยากจะมองหาคนรักแต่เขาก็ไม่มีความรักมา10ปีไม่มีความรักหมายถึงว่า ไม่มีคนรักนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีใครเลยนะ เวลาก็บอกว่าเราไม่มีแฟนเนี่ย <coughs> มันไม่ได้แปลว่าเราไม่มีใครเข้ามานะ <laughs> ฟังดีๆ <laughs> ไม่มีแฟนไม่ได้แปลว่าไม่มีใครเข้ามานะครับโอเคอาจจะมีคนเข้ามาอาจจะมีคนอะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้คบหากันจริงจัง เรื่องของความสัมพันธ์ในหนังเนี่ยมันก็สะท้อนเรื่องของ ผู้ใหญ่และก็วัยทำงานร่วมสมัยได้ค่อนข้างดีนะครับเรามีความสัมพันธ์ที่หลากหลายรูปแบบที่ สามารถนิยามได้และก็ไม่สามารถนิยามได้เราอาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กันเราอาจจะคบเป็นแฟนกันเราอาจจะคบเป็นกิ๊กกันเราอาจจะเป็นคู่ขากันเราอาจจะเป็นคนรู้ใจกัน เราอาจจะเป็นได้กระทั่งเพื่อนดื่มกันนะฮะ soulmate มันไม่ได้แปลว่ามันอาจจะแปลว่า จะบอกว่าไงดี คือหนังเรื่องนี้ มันว่าด้วยความสัมพันธ์ของผู้ชายและผู้หญิงนะฮะ มันก็เลยเล่นสนุกกับประเด็นตรงนี้พระเอกเนี่ยมันไม่ได้มีแฟนมา10ปีนะครับมันก็จะค่อนข้างอ่อนโลกมันจะเป็นเด็กน้อยหน่อยนะฮะ เวลาเจอใครเข้ามามันก็จะแบบหวั่นไหวแล้วตัวเองเป็นคนที่แบบอยากมีแฟนมากอยากแต่งงานมากอยากมีครอบครัวมากเพราะมันเป็นค่านิยมของญี่ปุ่นที่แบบว่า คนเมื่อถึงอายุวัยถึงความพร้อมถึงก็ต้องมีครอบครัวต้องมีลูกต้องเลี้ยงดูภรรยาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความคิดแบบเก่าๆแล้วหนังเรื่องนี้ก็สะท้อนหลายๆอย่างเกี่ยวกับชีวิต คนในปัจจุบันนะครับความคิดความอ่านความรู้สึกและก็ เขาเรียกว่าอะไรนะสังคมเสมอภาคเท่าเทียมชายหญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการ ให้คำปรึกษามีการพูดคุยถกเถียงโต้แย้งโต้เถียงกันระหว่างความคิดของผู้ชายแล้วก็ความคิดของผู้หญิงนะครับความคิดของคนที่เป็นผัวความคิดของคนที่เป็นเมียนะครับมันก็จะมีความหลากหลายมากๆพระเอกก็และความหักมุมเรื่องนี้คือหักมุมแม่งทุกตอนเลยฮะ <coughs> พระเอกเรื่องนี้นะครับมีแฟนหลังจากที่ไม่มีแฟนมา10ปีก็ได้มีโอกาสมีแฟนหลายคนนะครับเจอทั้งแฟนใหม่แฟนเก่า คนกิ๊กกิ๊กกักกักกันอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ก่อนที่จะมา เริ่มรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเริ่มรู้เริ่มเรียนรู้แล้วก็เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นความสนุกของหนังเรื่องนี้คือเราก็ได้รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ไปกับตัวละครเรียนรู้ไปกับซีรีส์ด้วยนะฮะ ความฉลาดนะครับและนี่เป็นซีรีส์ที่ฉลาดมากนะครับไม่ได้มีลีลาจริตเสียดสีเสียดเย้ยเปรียบเปรยอะไรให้มันที่มันเหนือชั้นมากนะครับหนังเล่าแบบ บ้านๆ realistic เลยแต่เราดูแล้วมันโคตร real มัน real จนเขาขึ้นป้ายว่าเฮ้ยนี่เป็นนิยายนะไม่ใช่เรื่องจริงมันต้องขึ้นป้ายเตือนอะ <laughs> แบบว่า แล้วทุกคนเล่นดีหมดนะฮะ ความสัมพันธ์ ในแบบที่เราไม่สามารถ อธิบายเป็นคำพูดได้ง่ายๆนะครับ มันก็มีจริงๆมันมีความสัมพันธ์ ที่มีรูปแบบ ไม่ตายตัวแบบนี้จริงๆนะครับเราอาจจะรู้สึกดีกับใครแต่เราไม่ได้มีความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขา เราอาจจะรู้สึก รู้ใจเนี่ยมีคนรู้ใจเนี่ย แต่ไม่ใช่แฟน เราอาจจะมีแฟนอยู่แต่เราอาจจะมีคนรู้ใจที่มากกว่าแฟนหรือว่าคนรู้ใจแต่ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่แฟนทำแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาบอกว่า เวลาเราอะถ้าเกิดเราจะมีเพื่อนสนิทสักคนหรือว่ามีคนที่แบบรู้ใจมากๆเนี่ยถ้าเป็นต่างเพศกันเนี่ย มันก็จะค่อนข้าง ลำบากนิดนึงเวลาที่เรามีแฟนนะครับเพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย แฟนเราหรือว่าคนรักเราเนี่ยจะเข้าใจยากว่า ถ้าเราไปมี คนสนิทมากๆนะครับ เป็นเพศตรงข้ามนะฮะ อย่างเช่นผมมีแฟนอยู่แต่เสือกมีคนรู้ใจที่เป็นผู้หญิง อยู่แต่ไม่ใช่แฟนเนี่ยแล้วแฟนจะมองยังไงอะไรอย่างเงี้ย <coughs> มันก็มีความสนุกมีความหยอกเย้ากันระหว่างเพศชายกับเพศหญิงเราได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเราได้เห็นความคิดความอ่านทัศนคติค่านิยมจารีต แล้วก็วิธีการในการดำเนินชีวิตหนังพูดถึงปรัชญาชีวิตในค่อนข้างระดับที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับการค้นหาความสุขในตัวเองการค้นหาความสุขในชีวิตการดำเนินชีวิตเป้าหมาย แผนชีวิตหลังเกษียณหรือว่ามุมมองที่มีต่อชีวิตคู่มุมมองที่มีต่อชีวิตเดี่ยวนะฮะ แล้วก็หนังก็ไม่ได้ตัดสินด้วยว่าแบบนี้ผิดแบบนั้นถูกแบบนั้นดีแบบนี้ไม่ดีนะฮะ มันเป็นเรื่องของชีวิตแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน เราสามารถที่จะเป็นแบบไหนก็ได้เราสามารถที่จะยอมโอดอ่อนตามสังคมก็ได้หรือเราอาจจะ ไม่โอดอ่อนไม่โน้มน้าวไม่คล้อยตาม ค่านิยมทัศนคติของสังคมก็ได้เพราะเราไม่จำเป็นจะต้อง สังคมก็ไม่ได้มาเป็นอะไรกับเรานะฮะ เราก็ไม่ต้องไปแคร์สังคมมากแต่บางคนก็อาจจะจำเป็นด้วยหน้าตาด้วยครอบครัวด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราก็อาจจะจำยอมไปตามค่านิยมจารีตของประเทศนั้นนะครับแต่บางคนก็อาจจะอินดี้ที่จะไม่สนใจกฎระเบียบไม่สนใจเศษกระดาษไม่สนใจเอกสารไม่สนใจในสิ่งที่มาผูกมัดกับตัวเองมันก็เป็นไปได้หมดนะครับ พระเอกก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ชีวิตผ่านการเปลี่ยนคนรู้ใจเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนคนรักเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนางเอก หรือเปล่า หนังด้วยการที่หนังมีตัวละครผู้หญิงที่เป็นเพศตรงข้ามหลายคนไม่อยากจะใครว่านางเอกนางรองนะเพราะว่าเป็นหนังมีตัวละครนำหญิงนะครับเรียกว่าเป็นนางเอกของทุกตอนอยู่หลายคนนะครับแล้วก็แต่ละคนก็ถ่ายทอดบทบาทออกมาได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็น เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6นะฮะแต่ก็ไม่ได้มองว่านี่คือค่านิยมที่ผิดนะครับเพราะว่าเขาพระเอกไม่ได้คบทีเดียวหลายคนพระเอกคบทีละคนนางเอกก็คบทีละคนนะครับ หรือว่านางรองหลายๆคนก็ส่วนใหญ่นะครับที่เห็นในหนังคือเขาก็คบทีละคนเขาไม่ได้คบหลายคนพร้อมกันนะฮะ แต่ต่อให้เขาจะคบหลายคนพร้อมกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับเพราะว่ามันก็คือชีวิตของเขานะครับ มันมีช็อตที่แบบว่า จี๊ดอยู่หลายช็อตนะฮะ คนเรามักจะตัดสินคนอื่นนะครับ ว่าไอ้คนที่เขาทำไม่เหมือนเราเนี่ยมันเป็นความคิดที่ผิด มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันเป็นสิ่งที่ไม่งดงามนะครับ แล้วมีตัวละครอีกผมไม่แน่ใจว่าแฟนเก่าหรือนางเอกสักคนหนึ่งนะหรือตัวละครนำหญิงสักคนก็สวนกลับมาว่า ไม่เอาสิไม่เสือกไม่เสือกสิ เขาก็มีความคิดของเขาเราก็มีความคิดของเราเราอย่าเอาตัวเองเราเองไปตัดสินคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความฉลาดอยู่ ในการแสดงความคิดเห็นของตัวละครนะฮะ แล้วที่หลายๆชอบคือหนังเรื่องนี้แม้ว่าจะเป็นหนังที่ฉลาดล้ำมีความคิดที่แบบ wisdom มากอะแต่ว่าเขาไม่พยายามข่มเราเขาพยายามที่แบบ ชี้เวลาคนเก่งๆเขาสอนงานอะเขาจะชี้นะว่าเอ้ยต้องทำอย่างนั้นสิต้องทำอย่างนี้สิหรือว่าทำอย่างนั้นดีกว่าอย่างนี้นะแต่เขาไม่บอกว่าเฮ้ยมึงต้องทำอย่างนั้นสิมึงต้องสั่งมึงต้องทำอย่างนี้สิมึงต้องอย่างง้นมันต้องอย่างนี้ถึงจะถูกออกมาถูกมันไม่ใช่ เขาแค่บอกว่ามันจะมีโลกเรามันมีวิธีแก้ปัญหาอยู่5วิธีนะฮะ1 2 3 4 5คุณก็เลือกเอาละกันว่าวิธีไหนที่ดีที่สุดแล้วเหมาะกับคุณที่สุดอะไรแบบเนี้ย แล้วหนังมันถ่ายทอด อย่างสมมุติถ้าเป็นหนังเกาหลีหรือว่าเป็นหนังประเทศอื่นเขาก็จะแต่งแต้มให้มันเยอะให้มันเวอร์ให้มันดูแบบเพ้อฝันหลุดโลกนะครับแต่ว่า Turn to Me Mukai Kun เนี่ยมันเล่นกับความ real ทั้งเรื่องชีวิตการทำงานก็ real ชีวิตคู่ชีวิตความสัมพันธ์เรื่องแฟนแม้แต่สถานที่ต่างๆที่เห็นในหนังนะครับก็ ดูจริงไปหมดอ่ะมันดูจริงไปหมดแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อว่าเกิดขึ้นได้แบบนั้นจริงๆนะฮะ ส่วนตัวละครนำหนังตัวละครนำหญิงนะครับจะเรียกว่าเป็นนางเอกก็ได้นะครับ น้องฮารุนะครับจริงๆว่าในหนังเนี่ยคือเขาชื่อคุณคาไกโดะซังนะครับแต่ว่าจะดูตัวละครเรื่องนี้คือจะมีความรู้สึกว่านางเอกน่าจะมีอายุมากกว่าพระเอกนะครับก็จริงๆก็ search ดูแล้วก็มีอายุมากกว่าจริงๆนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ตัวนางเอกเนี่ยจะค่อนข้างจะเป็น เป็นไม้เบื่อไม้เมากับพระเอกนะครับจริงๆตัวละครหลายๆตัวในหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหญิงของแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีความ คอนฟ lict จะมีความคิดที่ค่อนข้างเป็นเอกเทศแล้วก็มีความคิดที่ต่างกับพระเอกอยู่แล้วนะครับและความสนุกของหนังก็คือหนังก็จะมีการเฉลยนะครับสมมติว่าไป ผ่านไปแล้ว ครึ่งตอนหรือว่า 70% เนี่ย จบ part ของพระเอกแล้วเนี่ยเขาก็จะปรับกลับไป part ของผู้หญิงมั่ง ผู้ชายในสถานการณ์เดียวกันเนี่ยผู้ชายมองแบบนี้คิดแบบนี้ทำแบบนี้ผู้หญิง reaction ยังไง ในความ reaction เนี่ยเขามีความคิดยังไงอยู่ในหัวว่า พระเอกคิดอย่างผู้หญิงที่เขาคบด้วยหรือว่าดูใจหรือว่าคุยกันอยู่เนี่ย เขาอาจจะแสดงอาการออกมาอย่างหนึ่ง เขาอาจจะพูดออกมาอย่างหนึ่งแต่เขาจะอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับเราไม่สามารถตีความได้จากภาษากายเราไม่สามารถตีความได้จาก การแสดงออกแววตาหน้าตาหรือแบบ หลายๆอย่าง ที่เราคนเรามักจะคิด มักจะเชื่อจากความรู้สึกของเราเองเรา เห็น เขาทำท่าอย่างเงี้ยเราต้องตีความแล้วว่าเฮ้ยเขาอาจจะมีใจให้เราเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงคืออาจจะไม่ใช่ เขาอาจจะมีใจให้คนอื่นหรือเขาอาจจะแสดงอย่างนี้เป็นเรื่องเหตุการณ์ปกติอยู่แล้วในชีวิต เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดเข้าข้างตัวเองเด็ดขาดนะครับในการมีความสัมพันธ์หรือในการวางตัวเองในความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือว่าหลากหลายรูปแบบนะครับคนเราเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะ เข้าข้างตัวเองและคิดว่าตัวเองถูกคิดว่าตัวเองดีคิดว่าตัวเองฉลาดคิดว่าตัวเองเจ๋ง แต่จริงๆแล้วคนที่เขาดูเหมือนไม่ฉลาดหรือว่าคนที่เขาดูเหมือนแบบไม่มีความคิดน่ะ เขาอาจจะมีความคิดที่แบบ ไปคนละทางกับคุณหรือว่าฉลาดล้ำกว่าคุณหรือว่า มองอะไรทะลุปลุกโปร่งกว่าคุณ แล้ว หนังเขาก็พูดนะว่า ญี่ปุ่นนะสังคมญี่ปุ่นนะมันไม่ได้เสมอภาคหรอกเรื่องผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแต่ผู้หญิงเขาก็มีความคิด มีความเป็นอิสระมีความเป็นปัจเจกมีความ ที่ไม่ได้โอนอ่อนไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นช้างเท้าหลังเสมอไปนะครับเขาอาจจะ มีความเป็นช้างเท้าหน้าก็ได้หรือเขาอาจจะอยากจะเดินไปด้วยกันพร้อมกันก็ได้เขา ไม่เดี๋ยวนี้สังคมญี่ปุ่น ในซีรีส์นะซึ่งผมก็ว่ามองว่ามันค่อนข้างสะท้อนความจริงผู้หญิงญี่ปุ่นไม่ ได้จำยอมกับสถานะแม่บ้านอีกต่อไปแล้วนะครับเขาอาจจะเป็นผู้หญิงทำงานเขาหาเงินเลี้ยงตัวเองได้เขาสามารถทำงานเป็นผู้บริหารระดับสูงได้ เขาสามารถที่จะ คบผู้ชายไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาเป็นวัตถุทางเพศก็ยังเป็นไปได้ มันไม่ได้แปลว่าผู้ชายอาจจะคิดว่าโอ้ฉันเป็นเจ้าเข้าเจ้าของฉันเป็นคนรักฉันจะต้องถืออำนาจสิทธิ์ฉันจะต้อง เธอต้องเป็นของฉันคนเดียวเป็นแบบหัวใจต้องพลีให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เขาอาจจะมองคุณเป็นแค่ คู่นอนเขาอาจจะมองคุณเป็นแค่ เพื่อนคุยหรืออาจจะเป็นแค่ สิ่งระบายแก้เหงาก็เป็นไปได้หมดนะนี่คือความสนุกของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ตอนจบก็ไม่ได้มันก็เป็นปลายเปิดที่แบบว่าไม่ได้สรุปชัดเจนนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงอาจจะมีซีซั่น2ไหมหรือว่า มันก็เป็นชีวิตไงคือความที่มันเป็นชีวิตเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แบบมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนเราคบกันรักกันแต่งงาน happy ending มันไม่ใช่ แม้แต่การแต่งงานเนี่ยมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นการแต่งงานเนี่ยอาจจะไม่ได้รูปแบบของการจัดงานแต่งงานอาจจะเป็นการเข้ามาอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันใช้ชีวิตคู่ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยมันสังคมสมัยเนี้ยมัน รูปแบบของความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปมากกว่าสมัยก่อนแล้วนะครับ ทำยังไงที่จะให้ชีวิตคู่หรือความสัมพันธ์ของคุณน่ะออกมาได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะครับเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาเราต้องพยายามมอง แล้วก็สัมผัสแล้วก็รู้สึกแล้วก็รับรู้ถึงความคิด ความรู้สึก สถานการณ์นะครับของ ฝ่ายตรงข้ามนะครับของคนคุยของแฟนของกิ๊กของคนรู้ใจของภรรยาของเมียของอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้องเราอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียวมันสอนอะไรเราเยอะนะเรื่องนี้ และตัวละครคือน่ารักครับเล่นดีมากแล้วก็น่ารักมากนะครับกลมกลืนเลื่อนไหล เรารู้สึกว่าเราหลงรักทั้งเรื่องราวแล้วก็ตัวละครนะครับอยากจะให้มันยาวกว่านี้อยากจะให้มันมีซีซั่นต่อไปแล้วก็ฉากหนังก็ดีตัวละครหลักเนี่ยเขาไปกินดื่มกันที่ร้าน Spicy and Bar นะครับที่เอบิสุเอบิสุน่าไปตามรอยนะครับอย่างศาลเจ้าเอบิสุก็สวยผมไม่รู้ว่าหลายอย่างในหนังอาจจะดู มีความแฝง tie-in แบบเนียนนะฮะ แล้วก็ ตัวบาร์ของที่พระเอกแล้วก็ตัวละครหลักๆไปเนี่ยบาร์ของเพื่อนของ ผัวน้องสาวพระเอกใช่ไหม เป็นพระเอกเป็นพี่เขยเนาะ ก็ ชื่อร้านไปแล้วนะครับ Spicy Bar ไปแล้ว <laughs> อยู่ที่เอบิสึเป็นจริงๆเป็นฉากเซตนะครับเป็นร้านอาหารที่มีป้ายภาษาไทยเยอะมากในหนังนะครับคำว่าไปแล้วผมเพิ่งแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มี ความซอฟต์พาวเวอร์ไทยแซมอยู่เล็กๆนะครับถึงบางคนอาจจะไม่สังเกตนะครับในร้านไปแล้วก็มีเมนูอย่างทับทิมกรอบนะครับมีการพูดถึงข้าวมันไก่มัน จริงๆซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยถ้าเราผลักดันผมว่าเราประเทศเราสามารถไปได้อีกไกลเลยนะแต่ว่าเรา ขาดการผลักดันที่ดี เราพูดถึงไหนแล้วเนี่ยสำหรับ Turn to Me Mukai Kun นะครับใน Netflix 10 ตอนนะครับเป็นซีรีส์ปี 2023 ผมให้ 4 ดาวครึ่ง 4 ดาวครึ่งสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับอยากจะให้ไปชมกันมันมีความฉลาดมีความน่าค้นหามีความ ที่สำคัญแม้ว่าหนังจะพูดถึงเรื่องราวหนักๆปรัชญาชีวิตเรื่องของความซับซ้อนในความสัมพันธ์นะครับ แต่หนังเล่าเรื่องได้สนุกมากตลกมากฮามากน่ารักมาก เราสามารถ entertain enjoy ปล่อยจอยไปกับหนังได้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่มีความน่าเบื่ออยู่ในหนัง แม้แต่ช่วงอณูเดียวนะฮะมันมีแต่ความตลกความ voice over เนี่ยมันคิดความคิดของคนเราเนี่ย ปกติมันน่าจะเป็นเรื่องเครียดๆแต่เรื่องนี้สามารถคิด voice over คิดความรู้สึก คิด เรื่องราวหรือคิดการปะทะกันทางความแตกต่างเรื่องเพศเนี่ยได้ออกมาสนุกสนาน รื่นรมรื่นเริงนะฮะ แล้วก็บันเทิงมากๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากนะครับสำหรับการที่หนังเล่าเรื่องความปัญหาชีวิตคู่ ปัญหาความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงออกมา ให้สนุกสนานให้คนดูรู้สึกบันเทิงหัวเราะลื่นรมลื่นไหลไปแบบนี้ได้เนี่ยต้องถือว่าเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์มากๆนะครับ4ดาวครึ่งสำหรับ Turn to me Mukai คุงขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ